เหล่าคนดังทั้งเจนนิเฟอร์ อนิสตัน รีส วิเตอร์สปูน เครี วอชิงตัน และแพทริก เดมซีย์ โพสต์ภาพเซลฟี่สวมหน้ากากอนามัยลงอินสตาแกรม และฝากไปถึงผู้ติดตามเป็นล้านๆว่าการสวมหน้ากากเป็นเรื่องจำเป็น เมื่อตัวเลขผู้ติดเชื้อในสหรัฐตอนนี้อยู่ในขั้นโคม่าแตะ สาม ล้านคน ทั้งๆที่เพิ่งคลายล็อกดาวน์ เนื่องจากผู้คนยังละเลยการสวมหน้ากาก แม้เข้าใจว่าหน้ากากชิ้นเล็กๆใส่แล้วอาจไม่สบายนัก แต่สิ่งที่ร้ายแรงกว่าคือการที่ธุรกิจต่างๆต้องปิดตัวและผู้คนเสียชีวิตเพิ่มขึ้น เนื่องจากชาวอเมริกันยังช่วยกันไม่มากพอ เป็นอีกครั้งที่คนดัง
Don't be divided.
ร่วมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
We don't need two wars. We have one against the
ผ่านแฮชแท็ก Wear a Damn Mask เป็น challenge ทางออนไลน์ที่เริ่มต้นโดย Tory Burch ดีไซเนอร์ชาวอเมริกัน
I think it's an image thing.
ชวนบรรดาคนมีชื่อเสียง
And I, and I, and I think part of it,
ช่วยกันรณรงค์
people still think.
เรื่องนี้ยังถึงมือนักแสดงรุ่นใหญ่ ทอมแฮงค์ส
Tom Hanks has lashed out at Americans
ซึ่งเขากับภรรยาเป็นคนดังระดับโลก รายแรกๆ
The actor and his wife Rita Wilson contracted coronavirus in March,
ที่ พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า และรักษาจนหายดี อีกทั้งยังร่วมบริจาคพลาสมาเพื่อทดลองทำวัคซีน
but both claim full recovery as they self.
โดยระหว่างการให้สัมภาษณ์ถึงผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่กับช่อง Apple ที วี ดารารุ่นใหญ่ออกมากระทุ้งคนที่ไม่สวมหน้ากากว่าเป็นการละเลยสุขอนามัยคนส่วนรวม ทั้งๆที่การสวมหน้ากากอนามัยเป็นเรื่องง่ายๆ ไม่ได้ยากเกินเข้าใจ และพวกเขาควรรู้สึกละอายใจบ้าง
Become the latest front line in America's relentless culture war.
การ สวมหรือไม่สวมหน้ากากอนามัยเป็น เรื่องพื้นฐาน ที่ถูกทำให้ซับซ้อน
Are you gonna allow the government to tell you you have to wear a mask?
ขึ้นในสังคมอเมริกัน เมื่อหน้ากากกลายเป็นเรื่องทางการเมือง
Somehow, incredibly, in the midst of the worst pandemic in a century, Americans are fighting over whether to wear a mask or not.
โดยเฉพาะข้ออ้างที่ชาวอเมริกันไม่น้อยใช้ปฏิเสธการสวมแมสว่าเป็นการละเมิด สิทธิ ส่วนบุคคล
I don't wear a mask for the same reason I don't un- wear underwear.
และขัดกับหลักเสรีภาพ ตามรัฐธรรมนูญจน ต้องออกมาประท้วงบนท้องถนน
Things gotta breathe.
หรือการอ้างว่าพระเจ้าได้ประทานลม
You, doctors, are going to be arrested for crimes against humanity.
หายใจให้กับ มนุษย์ดังนั้นการใส่หน้ากากจึง
God formed man out of the earth
เท่ากับการโยนของขวัญจาก
and breathed his breath in him, and he became a living soul.
พระเจ้าทิ้งไป
Where do you derive the authority to regulate human breathing?
With Ipsos, nine out of ten Americans say they've worn a mask in public in the last week, but there's some partisan divide, ninety-nine percent of Democrats compared to
ยังมีการสำรวจ ว่าคนอเมริกันส่วน ใหญ่ที่สวมแมสเป็นฝั่งเดโมแครตมากกว่าฝั่งรี พับลิกัน ซึ่งปฏิเสธ ไม่ได้เลยว่านี่มาจากท่าทีของผู้นำสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ที่ดื้อดึงไม่ยอมสวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะเลยแม้แต่ครั้งเดียว
seventy-nine percent of Republicans.
ยิ่งในช่วงหาเสียงก่อนถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่
Famously, Donald Trump has yet to wear a
ยิ่ง ทำให้ทางเลือกว่าจะสวมหรือไม่
When we went to Pennsylvania last month for one of those
สวมหน้ากากถูกนำมาเชื่อมโยงกับขั้วต่าง
Reopen America rallies, he
ทางพรรคการเมืองอย่างเลี่ยงไม่ได้
signaled today's America.
แทนที่การสวม หน้ากากอนามัยจะถูก
I think what the For millions of Trump supporters, wearing a mask has come to be seen as an in Columbia Heights, the Washington, D C neighborhood hit hardest by COVID, masks are everywhere.
ทำให้เป็นเรื่องพื้นฐาน และการดูแลสุขอนามัยส่วนตัวและส่วนรวม มากกว่า โดยคาดการณ์ว่าหาก ไม่มีการควบคุมโรคต่อไป สหรัฐอเมริกาจะกลายเป็น ประเทศที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นวันละแส
The advice from experts for all:
นคน
if you want to help slow the spread of the coronavirus here, or for that matter,
และจะยิ่งกระทบร้ายแรงต่อเศรษฐกิจและชีวิตพลเมืองในประเทศ
anywhere in America, it's pretty simple. Put one on. And indeed, for the moment, a flash.